เพลงกล่อมเด็กแห่งปาตีปุตราความทรงจำที่หวนคืน นครปาตีปุตราอันรุ่งเรือง ราชินีสุนันทาครองบัลลังก์เคียงข้างพระราชาอชิตสนะ แต่ในใจของนางกลับว่างเปล่าความทรงจำในวัยเยาว์เลือนราง ราวกับภาพวาดที่ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา หมอหลวงต่างพยายามหาวิธีรักษา แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครสามารถไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในใจของราชินีได้ พระราชาทรงเป็นห่วงพระมเหสีอย่างมาก ทรงเรียกหมอที่มีชื่อเสียงจากทั่วสารทิศมาเพื่อรักษาแต่ก็ไร้ผล สุนันทาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสวนหลวง มองดูดอกไม้และฟังเสียงนกร้อง แต่ความสุขนั้นก็เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะในใจของนางยังคงโหยหาบางสิ่งที่ขาดหายไป วันหนึ่ง นางกำเนิดชราชื่อมาลินีได้เข้าเฝ้าราชินี มาลินีเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์มาอย่างยาวนาน นางได้ยินเรื่องราวความทุกข์ทรมานของราชินี และนึกถึงเพลงกล่อมเด็กโบราณที่สืบทอดกันมาในตระกูล เพลงนั้นเล่าขานถึงความรัก การพลัดพราก และความกล้าหาญของวีรสตรีในอดีต มาลินีตัดสินใจที่จะลองขับขานเพลงนั้นให้ราชินีฟัง โดยหวังว่าจะช่วยฟื้นความทรงจำที่หายไป มาลินีเริ่มขับขานเพลงกล่อมเด็กด้วยเสียงอันแผ่วเบา ท่วงทำนองนั้นเก่าแก่และลึกลับ ราวกับเสียงกระซิบจากอดีตกาล เนื้อเพลงเล่าถึงเจ้าหญิงอรุณี ผู้ซึ่งถูกพลัดพรากจากคนรัก และต้องเผชิญหน้ากับอันตรายมากมายเพื่อปกป้องบ้านเกิดของตน เมื่อราชินีสุนันทาได้ยินเพลงนั้น นางรู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับว่าเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนในความฝัน ขณะที่เพลงดำเนินต่อไป ภาพต่างๆ เริ่มปรากฏขึ้นในความคิดของราชินี นางเห็นภาพของเจ้าหญิงอนีกำลังฝึกฝนการใช้ดาบอย่างคล่องแคล่ว นางเห็นภาพของการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และนางเห็นภาพของความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างเจ้าหญิงอรุณีและนักรบหนุ่มนามว่าวิกรม ราวกับว่านางกำลังชมละครที่ฉายอยู่ภายในจิตใจของตนเอง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของสุนันทาอย่างไม่รู้ตัว ในความทรงจำที่หวนคืน เจ้าหญิงอรุณีเป็นผู้ปกครองแคว้นเล็กๆ ที่ชื่อว่ากุรุ แคว้นกุรุเป็นแคว้นที่อุดมสมบูรณ์ แต่ก็ถูกคุกคามจากแคว้นอวันตีที่เข้มแข็งกว่าอยู่เสมอ พระราชาแห่งอวันตีทรงต้องการยึดครองแคว้นกุรุเพื่อขยายอำนาจของตน เจ้าหญิงอรุณีจึงต้องเตรียมพร้อมที่จะปกป้องแคว้นของตนจากการรุกราน นางรวบรวมกองทัพและฝึกฝนทหารอย่างหนัก วิกรมนักรบหนุ่มผู้กล้าหาญเป็นหัวหน้ากองทหารของแคว้นกุรุ เขาเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าหญิงอรุณีอย่างยิ่ง ทั้งสองแอบมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะต่างก็มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับ วิกรมฝึกฝนทหารอย่างหนัก เพื่อให้พร้อมรับมือกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อกองทัพของอวันตีเคลื่อนพลมาประชิดชายแดน เจ้าหญิงอรุณีและวิกรมตัดสินใจที่จะนำทัพออกไปเผชิญหน้า พวกเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่า พวกเขาจึงต้องถอยร่นกลับไปยังเมืองหลวง เจ้าหญิงอรุณีสั่งให้ปิดประตูเมืองและเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันเมืองอย่างเต็มที่ นางรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการตัดสินชะตาของแคว้นกุรุ กองทัพอวันตีล้อมเมืองกุรุไว้อย่างแน่นหนา พวกเขาโจมตีเมืองอย่างต่อเนื่อง แต่กองทหารของกุรุก็สามารถป้องกันเมืองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น การล้อมเมืองดำเนินไปเป็นเวลานาน ทำให้เสบียงอาหารในเมืองเริ่มขาดแคลน เจ้าหญิงอรุณีและวิกรมพยายามหาทางออก แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะสิ้นหวัง ในคืนหนึ่ง เจ้าหญิงอรุณีฝันเห็นเทพธิดาแห่งปัญญา เทพธิดาบอกให้นางไปที่วิหารโบราณที่อยู่ท้ายเมือง และค้นหาดาบวิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในวิหาร ดาบวิเศษนี้จะช่วยให้นางเอาชนะกองทัพอวันตีได้ เจ้าหญิงอรุณีตื่นขึ้นมาด้วยความหวัง และตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของเทพธิดา เจ้าหญิงอรุณีแอบออกจากเมืองในเวลากลางคืน และเดินทางไปยังวิหารโบราณ เมื่อไปถึง นางพบวิหารนั้นทรุดโทรมและเต็มไปด้วยเถาวัลย์ นางเข้าไปในวิหารและเริ่มค้นหาดาบวิเศษในที่สุด นางก็พบดาบวิเศษซ่อนอยู่ใต้แท่นบูชา เมื่อนางหยิบดาบขึ้นมา ดาบก็เปล่งแสงสีทองออกมา เมื่อเจ้าหญิงอนีกลับมาถึงเมือง นางนำดาบวิเศษไปให้วิกรม วิกรมรับดาบมาด้วยความเคารพ และสาบานว่าจะใช้ดาบนี้ปกป้องแขนกุรุงให้ถึงที่สุดในวันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงอรุณีและวิกรมนำทัพออกจากเมือง และเข้าปะทะกับกองทัพวันตีอีกครั้งดาบวิเศษเปล่งแสงเจิดจ้าทำให้ทหารของวันตีหวาดกลัว ด้วยพลังของดาบวิเศษ กองทัพของกุรุสามารถเอาชนะกองทัพวันตีได้อย่างง่ายดาย ทหารของวันตีแตกพ่ายและถอยร่นกลับไปยังแคว้นของตน เจ้าหญิงอรุณีและวิกรมได้รับการย่องว่าเป็นวีรบุรุษของแคว้นกุรุ ทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุข และนำพาแคว้นกุรุไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เสียงเพลงกล่อมเด็กจบลงราชินีสุนันทาลืมตาขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม นางจำได้ทุกอย่างนางคือเจ้าหญิงอรุณีในอดีตชาติ และพระราชาอชิตสนะก็คือวิกรมคนรักของนาง นางโผเข้ากอดพระราชาด้วยความรัก และความสุขพระราชาทรงงุนงง แต่ก็ทรงโอบกอดราชินีกลับด้วยความรักใคร่ ตั้งแต่นั้นมา ราชินีสุนันทาและพระราชาอชิตสนะครองรักกันอย่างมีความสุข และนำพานคอนปฏิปุตราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของเพลงกล่อมเด็กแห่งปฏิปุตราถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักและความทรงจำสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้